นะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube ดีเรคคอร์ดด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะฝากติดตาม Facebook นะ ชื่อแตงโมพัทรินนะ เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้ใช่ค่ะ
ภาษาไทยเลยใช่ไหม
แล้วเร็วๆนี้นะคะ
ค่อยๆพูด เหนื่อยเหนื่อย
ตื่นเต้นไง
หายใจหายใจไม่ทัน อยากได้ถังออกซิเจน
เร็วๆนี้นะคะฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของแตงโมด้วยนะ ชื่อผู้บ่าวคาสโนวานะ ยังไงลองเข้าไปติดตามดูนะจ๊ะ
ลงหรือยังจ๊ะ
ยังจ้ะ
จะรอนะ ส่วนโดนะโดนัท PRD Record นะคะ
จ้า
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเจ้าของผลงานเพลงรับได้บ่นะคะ
จ้า จ้า
ตอนนี้ก็รับฟังได้ทาง YouTube แล้วเนาะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลเพลงช้า
จ้า
ซิงเกิลใหม่นะคะบ่ตายแต่มันเจ็บเนาะทุกท่าน
ออกหรือยังออกหรือยัง
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้บอกเลยเรามีศิลปินมากมายเลยทีเดียวในเวทีของเรานะ
มาก ใช่
และต่อจากเรารู้ไหมเป็นใคร
เป็นใคร
อันนี้บอกเลยว่าสเปคหนูมากๆเลย
ไหนไหนสเปคทุกคนแหละเราอะ
ฮะ ฮะ
เห็นใครไม่ได้เลยอะ
บอกเลยว่าเป็นดีกรีถึงคุณครูนะ
โอ้ย
หล่อ เสียงดี ดี
เอออยากรู้แล้วใช่ไหม
ใหญ่ ใหญ่
อะไรใหญ่
ฮะ เสียงใหญ่เสียงใหญ่
โอ้ยตกใจหมดเลย
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับครูต้นน้ำหน่อยจ้า